สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ คลิปนี้นะพี่แอ๋วจะขึ้นจำพวกฟิโลให้ดูนะ อย่างเช่นต้นนี้นะ น้องมีชื่อว่ารวยทรัพย์สีทองนะ รวยทรัพย์สีทองพี่แอ๋วให้ที่140 บาทนะคะ รวยทรัพย์ขอโทษ120นะคะ รวยทรัพย์สีทอง120 บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ120ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า สยามมอนเตล่านะ สยามมอนนะคะ สยามมอน สยามมอนฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยพี่แอ๋วให้ดูแบบนี้เลยนะ สยามมอนนะคะต้นนี้ สยามมอนต้นนี้พี่แอ๋วให้ที่150 บาทนะ สยามมอน150นะ สยามมอน150 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะ สยามมอน150 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ สยามมอนเตล่านะคะ ต้นใหญ่ๆ150 บาทนะคะ150 บาทนะ สยามมอนเตล่านะคะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะ150 บาทนะคะ สยามมอนเตล่านะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นเชอร์รี่เลสนะโทษค่ะ ต้นนี้เป็นซันไลท์นะ หรือว่ากุมารทองใบแหลมนะ ซันไลท์หรือกุมารทองใบแหลมนะสำหรับคลิปนี้พี่พิเศษให้เลยนะคะ120 บาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆ120 บาทค่ะ120นะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ฟิโลใบเลื่อยสีทองนะฟิโลใบเลื่อยสีทองฟอร์มนี้นะพี่ขอที่140นะคะใบฟิโลใบเลื่อยสีทอง140 บาทนะคะ140ค่ะ ใบเลื่อยสีทอง140 บาทนะคะ140นะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้มรดกโลกใบแหลมนะมรดกโลกใบแหลมฟอร์มนี้นะคะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่180 บาทนะคะ180นะมรดกโลกใบแหลม มรดกโลกใบแหลม140 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าพาโลไลโซนะฟอร์มใหญ่ๆเลย140เช่นกันนะพาโลไลโซฟอร์มใหญ่ๆนะไม้ฟอกอากาศนะคะ140 บาทนะคะพาโลไลโซค่ะ ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะคล้านะคะคล้าม้าลายแคระนะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะคล้าม้าลายแคระนะพี่ขอแบ่งปันที่140 บาทนะคะคล้าม้าลายแคระนะ140 บาทค่ะ คล้าม้าลายแคระนะคะ140 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ยางอินเดียดำนะยางอินเดียดำฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่140นะฟอร์มใหญ่นะเกิน3ฟุตแล้วนะคะ140 บาทนะคะยางอินเดียดำ ยางอินเดียดำ140 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นกุมารดำนะ หรือ Black Cardinal นะคะกุมารดำหรือ Black Cardinal นะฟอร์มนี้พี่ฟอร์ม2ยอด2ต้นนะพี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะคะ Black Cardinal 140 บาท Black Cardinal นะคะ140 บาทนะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น เศรษฐีเฮินหนานะคะฟอร์มนี้เปี่ยวขอที่140นะคะเศรษฐีเฮินหนา140 บาท เศรษฐีเฮินหนา140 บาทนะคะ140นะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าไซใบสักแคระนะไซใบสักแคระใบคล้ายๆกลีบกุหลาบเลยนะ ก็30 เซนอัพเหมือนกันนะคะ ไซใบสักแคระนะพี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะคะไซใบสักแคระนะ140 บาทค่ะ ไซใบสักแคระนะคะ140นะคะ140นะ ไปต้นถัดไปนะ พี่เอาไว้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่ากุมารทองเรียกทรัพย์นะกุมารทองด่างนะมีด่างลายหินอ่อนด้วยนะใบนี้เนี่ยพี่เอาไว้ดูนะ กุมารทองด่างใบนี้ก็ด่างเริ่มออกแล้วนะคะ140 บาทนะคะกุมารทองด่าง140ค่ะ ขึ้นต้นไม้สักครู่นึงเดี๋ยวลงไม่ครบ บอกไม่ได้มากที่สุด140 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะ ทวีทรัพย์นะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าฟิโลทวีทรัพย์นะ พี่แอ๋วขอแนะนำที่140นะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ สวยนะคะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ140 บาทนะคะ140นะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ ไปคล้ายๆต้นคล้ายๆปลากระเบนเลย140 บาทนะคะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าแก้วสารพัดนึกนะ แก้วสารพัดนึกนะพี่แอ๋วมีทั้งหมด5ต้นนะ ฟอร์มแบบนี้ทั้งหมดเลย ต้นละ80 บาทนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะอ๋อติดจอง1ต้นตอนนี้เหลือ4ต้นนะคะ ต้นละ80นะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ ฟอร์มนี้เลยนะ ฟอร์มใหญ่นะ ใส่ในกระถางหน้า8ได้เลยนะคะ80 บาทนะคะ แก้วนะ แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะ80 บาทค่ะ แล้วก็แนะนำอีกต้นหนึ่งก็คือเปปเปอร์แตงโมนะเปปเปอร์แตงโมก็80 บาทนะคะเปปเปอร์แตงโมนะ80 บาทนะคะเปปเปอร์แตงโมค่ะ80นะคะ สวยๆน่ารักลายแตงโมแบบนี้เลยนะคะเปปเปอร์แตงโมนะคะ ชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนนะ ทักแชทหาพี่แอ๋วได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วมาอัพต้นไม้ให้เรื่อยๆนะคะ นะเดี๋ยวพี่แอ๋วไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้น้องมีชื่อว่า กวักเงินนะคะ กวักเงินนะ เศรษฐีทางเงินหรือว่ากวักเงินนะ เศรษฐีทางเงินดีกว่าเรียกง่ายนะ เศรษฐีทางเงินหรือทางช้างเผือกนะคะ ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่80 บาทนะคะ80นะ เศรษฐีทางเงินหรือทางช้างเผือกนะคะ80 บาทนะคะ ถูกใจต้นไหนนะ ทักแชทหาพี่แอ๋วได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ